สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิงค่ะ
เต้ยครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ Impact Challenger สาม เมืองทองธานีค่ะ และอยู่กันที่งาน
Act Forum ยี่สิบ Design Plus Build สถาปนิกปันสุข ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ
และก็งานนี้นะคะเป็นการประชุมนานาชาติทางสถาปัตยกรรม และแสดงผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง ออกแบบตกแต่งได้อย่างครบครันค่ะ
ที่งานนี้นะครับ เราจะได้พบผลิตภัณฑ์กับการเปิดตัวดีไซน์ใหม่ๆ เพื่อชีวิตยุค New Normal เทคโนโลยี Smart Home และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ พวกเรา Woodland Living ก็ได้มาเปิดตัวเฟอร์นิเจอร์ไม้ผสมเรซินที่นี่เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะครับพี่
รู้สึกตื่นเต้นเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่บูธกันเลยนะคะ ว่าบูธของเราหน้าตาเป็นไงค่ะ ไปดูที่บูธกันเลยค่ะ
ไปเลยครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธแล้วนะครับ คือบูธของเรานะครับ จะอยู่ที่ล็อก เอฟ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็อยู่ล็อกที่ สี่สิบหก นะครับผม
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือเข้าประตูทางเข้ามานะคะ แล้วเดินตรงมา ให้สังเกตด้านหัวมุมเสานะคะ จะมีเลข สี่สิบหก อยู่ แล้วก็ทางบูธเราจะอยู่ที่ เอฟ สี่ศูนย์เจ็ด นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่คือพี่เอกนะคะ ก็คือเป็น Project Manager ของทาง Woodland Living ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เอกนะคะ เกี่ยวกับตัวบูธที่จัดในวันนี้นะคะ พี่เอกคะ อิงอยากจะทราบว่าทางบูธอะค่ะ มีความเป็นมายังไง หรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการที่มาออกอีเวนต์ครั้งนี้อะคะ
อ่าแรงบันดาลใจในการออกอีเวนต์ครั้งนี้นะคะ งานสถาปนิกเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่เป็นงานหนึ่งเลยของอ่าในเมืองไทย เพราะว่าเป็นงานที่รวมถึงสถาปนิกทั่วไทยถึงทั่วประเทศ บวกกับดีไซเนอร์และผู้รับเหมา รวมถึง contractors อ่า hotels resort เนาะเพราะว่าในงานนี้เหมือนกับรวบรวมทุกวงการสำหรับในงานงานตกแต่ง เราก็เล็งเห็นว่าผลประโยชน์ในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะได้พบเจอกับลูกค้าหลากหลายทั้งผู้รับเหมาเอง หรือผู้ออกแบบหรือผู้ใช้ในรายสุดท้ายหรือ end user เนาะเราก็อยากที่จะโชว์นวัตกรรมกับสินค้าที่เราเนี่ยพัฒนาแล้วก็ร่วมกันออกแบบโดยที่แรงบันดาลใจของเราเนี่ยมาจากงานในเมืองนอกเนาะเพราะว่างานส่วนใหญ่เราเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยอ่ะงานไม้บวกกับงานเรซินซึ่งมันเป็นงานที่ต้องใช้โน้ตฮาวและนวัตกรรมค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง อืม
ค่ะอย่างตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่อิงเดินดูในบูธใช่ไหมคะจะเป็นตัวไม้ผสมกับเรซินอิงอยากรู้ว่าตัวเรซินเนี่ยค่ะมันมีทั้งหมดกี่ประเภทเหรอคะ
ค่ะ อืม อ่าจริงๆเรซินเนี่ยมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะเรซินจะมีชนิดหนืดเราจะใช้ในการทำคลื่นหรือการทำลูกเล่นอ่ะเราจะเห็นได้จากตัวพวกอ่าจานรองแก้วอ่าจานรองแก้วเราสามารถที่จะเล่นลายเป็นลายท้องฟ้าหรือลายทะเลอ่าแล้วก็หนืดค่อนข้างปานกลางปานกลางเนี่ยก็จะใช้ในงานทั่วไปบวกกับไม่หนืดเลยอ่ะพวกนี้จะเป็นละลายจมน้ำอ่ะสามารถ mix ด้วยกันสามารถทำให้มีสองสีในโต๊ะตัวเดียว เพราะว่าอย่างที่ในบูธเนี่ยเราจะมีหลากหลายตัวที่ว่าเราจะเอาสีมาสีฟ้าสีเขียวมาผสมกัน และนอกจากนี้นะคะมันก็จะมีความขุ่น เพราะว่าตัวเรซินที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันจะมีความเป็น
อือฮึ
metallic แล้วก็
อ๋อ
มีความเป็นใสบวกกับเรืองแสง แต่ว่า Woodland Living เราเป็นไม้ผสมเรซินเราสามารถที่จะ control ความสวยงามหรือว่าตัว texture ได้ แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวหินแกรนิตหรือหินอ่อน เขาจะมีลายที่ตรงตัวไม่สามารถที่จะไปสังเคราะห์หรือว่าไปต่อเติมได้อีกแล้วเนาะแต่ว่าของ
อืม
Woodland Living เราสามารถที่จะ customize ให้ไม้จะเฉียงหรือให้อยู่ในแนวตรง หรือว่าให้เป็นเรซินลายแม่น้ำหรือเป็น
อืม
ตัว hexagon ได้แต่ในเรื่องของความทนทานเราต้องยอมรับว่าหินคือธรรมชาติคือเขาจะมีความเป็นแข็งแกร่งมากอ่ะแต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาอ่ะ
ค่ะ อย่างนี้โต๊ะตัวหนึ่งอะค่ะมันมีจำกัดไหมคะว่าน้ำหนักของแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถรองรับได้เท่าไหร่อะค่ะ
อืม
ในการที่เหมือนแบบเราจะวางของหรือว่าวางอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีรับน้ำหนักระบุเอาไว้นะคะอ่าอย่างเช่นตัว hexagon ตัวของเขาเนี่ยหน้ากว้างเมตรหนึ่งคูณสองเมตรอ่าในเรื่องของความยาวเขาสามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมอ่า
โอ้โฮ
เราก็จะเวทตามสัดส่วนว่าความกว้างความยาวของโต๊ะตัวนั้นพื้นที่มีปริมาตรเท่าไหร่อ่า
ค่อนข้างเยอะอยู่ อืมอย่างนี้เท่ากับว่าลูกค้าสามารถ custom ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงหรือว่าเออกรอบรูปตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะแม้กระทั่งที่รองจานลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นของชำร่วยในงานแต่งงานอ่าเป็นงานของขวัญปีใหม่อันนี้เราก็รับเหมือนกัน
อ๋อก็คือเท่ากับว่าเราสามารถบอกได้เลยว่าเออเราอยากจะเอาไปไว้ตรงนี้นะตรงหัวเตียงหรือว่าเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะข้างเตียงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ได้หมดเลยค่ะหรือแม้กระทั่งลูกค้ายังมองภาพไม่ออกเรามีบริการนำสินค้าไปวางถึงที่บ้าน
อ๋อ
เนาะให้เช็คดูก่อนว่าโอเคฟิตไหมเหมาะไหมอืม
แล้วค่อยสั่งทำกันอีกทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ทางทางบริษัทคือมีดีไซเนอร์สำหรับคิดดีไซน์พวกนี้ให้กับลูกค้าด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ก็คือ เหมือนแบบว่าไกด์กับทางดีไซเนอร์ว่าโอเคฉันอยากได้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางดีไซเนอร์ก็จะออกแบบมาให้ดูก่อนอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเอ่อพูดง่ายๆ คือลูกค้ามี request มา อย่างสมมติว่าไปเห็นมาจาก Pinterest
อืม
ชอบมากเลยตัวนี้ สั่งทำได้ไหม ทางเราก็จะทำ แคด ขึ้นแบบขึ้นมาให้ลูกค้าดูเลยว่า โอเค เป็นไม้ชนิดไหน ประกบกันบวกกับเป็นเรซินชนิดไหน ทรี ดี ออกมาให้ลูกค้า confirm ก่อน
อืม อ๋อแบบนี้นี่เองเท่ากับว่าก็ครบวงจรเหมือนกันนะคะสำหรับ
อืม
การดูแลแล้วก็การสั่งทำต่างๆของทาง Woodland Living อะค่ะเดี๋ยวในที่นี้ก็ขอขอบคุณพี่เอนะคะในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่คือพี่เปิ้ลนะครับเป็น sales manager ของเราเองนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับพี่เปิ้ลครับเอ่อการขายของของเราครับมีมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับในการเสนอราคาสินค้าเนี่ยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะอ่าเราเนี่ยมีงานอยู่ สอง ประเภท ก็คือเราเรียกว่า
อืม
Loose Furniture Loose Furniture คืออะไร Loose Furniture ก็คือสินค้าที่วางและลูกค้ามาดูตัวของจริง แล้วก็สั่งซื้อสามารถนัดวันส่งของได้เลย
อืม
อันนี้คือ Loose Furniture
อืม ครับ
เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ เราจะมีของในสต็อกนะคะ
ครับผม
กับอันที่สองเป็นสินค้า built in
อืม
หรือว่าสินค้าที่สั่งพิเศษ โออี เอ็ม
อืมอืม
นะคะ อันนี้ก็คือเช่น สมมติว่าลูกค้าไม่มีไอเดียเลย แต่มี space มีห้องนอนหนึ่งห้องเนี่ยอยากได้
ครับผม อืม อ่า
แต่ก็ชอบเตียงแบบนี้อยากได้ห้องแบบนี้ แต่ว่าอยากได้เตียงเล็กกว่านี้ หรือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร
อืม
อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ เพียงแต่ลูกค้าติดต่อเรามานะคะ
อืม
แล้วก็ให้แปลนพื้นที่เรามา แล้วเราก็จะมีการสอบถาม
อืม
requirement จากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร activity ของลูกค้าที่ใช้ประจำประจำในบนที่นอนทำอะไรนะคะ พอลูกค้าสนใจตรงนั้นปุ๊บ เราจะเอามาส่งให้กับทีมออกแบบ
อ่า
ฝ่ายแบบจะทำเป็น drawing มาให้เป็นทรี
ครับผม
ดี ให้ลูกค้าเห็นว่าชอบไหม ใช่ไหมอ่ะสมมติลูกค้าบอกใช่ชอบ เราจะเสนอราคา สมมติถ้าเสนอราคาลูกค้าโอเค
อ่า
ก็ contact กัน วิธี contact ก็ทั่วไปค่ะ มัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ชำระกันเรียบร้อยก็นับวันผลิตค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยครับคือดูจากแบบว่าลูกค้าต้องการอะไรก็คือสามารถทางพี่เปิ้ลได้เลยโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะมีทีมงานดีไซเนอร์นะคะ
อืม
ผู้ออกแบบในการที่จะแนะนำลูกค้า เช่นบางทีความต้องการลูกค้า มันย้อนแย้ง มันย้อนแย้งกับ
อ่า
อ่า space ที่ม
ความเป็นีไปได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับอืม
ใช่หรือว่ามันมีอ่าใช้ไประยะยาวมันอาจจะไม่โอเค
อืม
ไม่แข็งแรง หรือว่าจะเกิดอะไรเงี้ยเราจะให้คำปรึกษากับลูกค้า
ครับผม
นะคะแล้วก็แนะนำทางให้
อ่า
นะคะ หรือบางทีบางคนติดเรื่องฮวงจุ้ย
อื
อ่าถือเรื่องฮวงจุ้ย
ม น่าน่าจะเป็นเรื่องหลักเลยครับ
สายมูอ่าอันนี้เราก็แนะนำให้
<laughs> สายมูเตลู ครับผม
นะคะเราก็แนะนำให้ด้วยดูให้ด้วย คือหมายถึงว่าแนะนำให้ให้ให้ไปถูกทางด้วย
อืม ขอบคุณมากนะครับพี่เปิ้ลที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับโอเคไปครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางฝ่ายช่างนะครับว่าเขาจะมีวิธีการผลิตหรือว่าวิธีการป้องกันอันตรายต่างๆที่จะเกิดกับโต๊ะอะไรยังไงครับเพราะว่าเนี่ยสวยขนาดนี้เราคงไม่อยากให้อะไรมาขีดข่วนนะครับไปกันเลยครับ อ่าพี่ธรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่ธรนะครับเป็น Production Manager ของเรานะครับ ผู้ดูแลการผลิตเฟอร์นิเจอร์ของเราทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคครับพี่ธรครับ
ครับผม
ข้อแนะนำในการดูแลโต๊ะพวกเนี้ยครับ มีอะไรบ้างครับพี่
ตัวการดูแลรักษาโต๊ะเบื้องต้นก็คือเราจะใช้พวกน้ำยาที่เป็นเคลือบแก้วสเปรย์ในการฉีดแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดถูทำความสะอาดนะครับ
อืม อืม
ส่วนพวกรอยขีดข่วนขนแมวอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นอ่าครีมลดขนแมว
อืม อืม
ของรถยนต์ในการทาแล้วก็ก็สามารถบำรุงรักษาได้
อ๋อ
สามารถซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้เลยครับผม
อ๋อโอเคครับก็คืออันนี้มันก็เป็นแบบพวกโต๊ะอะไรเงี้ยปกติก็คือใช้พวกครีมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นตัวพิเศษพิเศษนะครับอย่างเช่นตัว Fire Steaming Table เนี่ยครับมันมีข้อแนะนำในการดูแลรักษาหรือว่าข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
อ่า Fire Steaming ตัวนี้ข้อควรระวังก็คือพยายามดูน้ำในการเติมเพราะเราจะใช้น้ำในตัวเป็นการหล่อเย็นในการทำให้เกิดควันขึ้นมา
อืม
เราเติมหนึ่งครั้งก็อยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ชั่วโมง
อืม
ในการเติมเปลี่ยนพยายามหมั่นดูบ่อยๆครับผม
อ๋อโอเคครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยครับมีระยะเวลาในการผลิตเฉลี่ยนะครับตัวละกี่วันอะไรเงี้ยครับ
ตัวนี้ ตัวนี้โดยเฉลี่ยเราจะทำอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันตั้งแต่การดีไซน์จนถึงส่งงานถึงลูกค้าอยู่โดยประมาณนี้ครับผม
อืม แล้วถ้าอย่างเงี้ยครับเกิดอุบัติเหตุแบบว่าพวกขนแมวหรือว่าอะไรที่แบบว่ารอยพวกน้ำยากระจกอะไรเงี้ยไม่สามารถชะล้างของมันได้ครับก็คือทางทางบริษัทนะครับมีบริการหลังขายหรือว่าทางช่างเนะครับจะสามารถซ่อมได้ไหมครับ
ตัวนี้เรามี service ถึงหน้างานหรือไม่ก็ไปรับงานจากลูกค้าส่งมาทำ
อืม
ในโรงงานได้เลยครับผม
อ๋อ
แต่เราจะการันตีอยู่ สามสิบ วันหลังจากส่งมอบให้ลูกค้า
อืม
ถ้าเลยจากนั้นเราจะมีค่าบริการเบื้องต้นครับผม
อ๋อ โอเคครับได้ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่ธรขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็สวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่ปุ๋ยแล้วก็น้องมุกนะคะ เป็นดีไซเนอร์ของทาง Woodland Living ค่ะ ก็วันนี้อิงอยากจะถามเรื่องแรงบันดาลใจของดีไซเนอร์อะค่ะ ว่ามีแรงบันดาลใจในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นที่มาลงในบูธอีเวนต์นี้ยังไงอะคะ
จริงๆ แล้วแรงบันดาลใจก็คือปุ๋ยเอาเรซินมาประกอบกับการออกแบบในแต่ละตัวค่ะ แต่ละตัวของเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น เพราะว่าอยากให้ลูกค้าแล้วก็กลุ่มคนที่ชอบงานไม้กับเรซินได้เห็นว่าเรซินกับไม้อะสามารถนำมาทำอะไรได้บ้างทำมาเป็นโต๊ะหรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อคนที่สนใจในงานไม้กับเรซินเนี่ยจะได้นำมาใช้ตกแต่งหรือว่าประกอบกับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านของแต่ละคนได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเพิ่มความแปลกใหม่และแตกต่างให้กับคนที่ชอบในสไตล์นี้ แล้วก็อยากจะให้คนทั่วไปอ่ะได้เข้าถึงงานไม้กับเรซินด้วยว่าสามารถนำมาทำได้มากกว่าโต๊ะ สามารถทำเป็น shelf เป็นโต๊ะทำงาน ซึ่งมีความแข็งแรง แล้วคนที่มาในงานเนี้ยก็จะสามารถมานั่งมาลูบมาสัมผัสได้ว่าชิ้นงานของเราอ่ะมันเอ่อทำได้นะ
สำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะของตัว
ค่ะ
Product ของเราเนี่ยก็อย่างเช่นตัว แอล อี ดี Strip Light ที่เรานำมาจัดแสดงในบูธนะคะ ก็มีทั้งตัวโคมไฟโต๊ะ รวมถึงหัวเตียงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัว strip light ตัวนี้เราก็จะมีพวกช่อง service อะไรให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารพวกบาร์คาเฟ่ต่างๆ เราก็สามารถนำฟังก์ชันเกี่ยวกับการซ่อนไฟปลั๊กไฟนำมาใส่ในโต๊ะของเราได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ภายในงานนะคะที่มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่เรานำเสนอเลยก็คือเป็นตัว Fire Streaming ค่ะ
อ๋อก็คือโต๊ะตรงที่อยู่หน้าทีวีใช่ไหมคะ
ใช่ ตัวนี้นะคะก็มาในรูปแบบของตัว Coffee Table
ค่ะ
ออกแบบตามตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ
อย่างนี้ถ้าอิงอยากจะเปลี่ยนไฟที่อยู่ตรงโต๊ะก็คือสามารถเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ สามารถเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าสเปคได้เลยค่ะ
นี้ก็เท่ากับว่าตัวโต๊ะดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าสามารถ custom ได้เองทั้งสีทั้งรูปแบบ แล้วก็เราสามารถมาคุยกับทางดีไซเนอร์ได้ก่อนว่าโอเคฉันอยากได้แบบนี้รูปทรงแบบนี้แล้วทางดีไซเนอร์จะช่วยกันวิเคราะห์อีกทีว่าเออโต๊ะตัวนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามารถสเปคได้หมดเลย
โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณทางดีไซเนอร์ทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทางช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ แอด หรือเว็บไซต์ของเรานะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราทั้งสองคนจาก Woodland Living นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย